สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตอนนี้นะคะแม่หมูก็ได้อยู่ที่วัดปู่กู่แก้วค่ะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทาง ต่องวดปู่กู่แก้ว งวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ ปู่ให้ ห้าเก้า ล่างนะคะ ออก เก้าห้า บนนะคะผู้ชม งวดนี้เราก็มาติดตามรับชมกันต่อเนาะค่ะว่า ปู่กู่แก้วจะได้แนวทางให้ตัวใดนะคะ จะเน้นตัวใดจะย้ำตัวใดมารับชมรับฟังนำกันค่ะ
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เออ
ครับผม
ปู่
เจริญพรอยู่ดีเป็นสุข
ค่ะ
อ่ะ
เรียก
สาธุ
ท่านผู้ชม
ก็บอกเขาให้ล่างออกบนเนาะ
ค่ะ
ให้ล่างมาบนอ่ะทำบุญน้ำปูครับท่านผู้ชมครับ
เออ
อ่าอ่าสาธุ ให้เฮงๆหลายๆงวดที่จะถึงนี่เนาะปูเนาะ
แม่น
นี่
มันก็วิทไปวิทมาอยู่เฮ็ดนี่เลข
ห้าเก้าให้ล่าง
เลขมันไปออกล่าวบนเนาะ
ครับผมอืม
เลขอันเอามาแต่พุ่น
<laughs>
ค่ะ
เจ็ดสองกับสองเจ็ดกับอันเก้าสามแม่
ครับ
ออกล่าว
จ้ะ
ห้าเก้า
แม่น
เก้าห้าไปบนเนาะปูเนาะ โอ้พี่น้องถ้าถ้าเอาชุดล่างเนี่ย
ไปบน
นะครับติดบนล่างไว้ก็ถือว่าได้อยู่ที่พี่น้อง
แม่นมันก็
เพราะบนกับสามคูล่างสามคูหนึ่ง นะครับ
มัน มันสาก็ไปบุญ
ครับ
นี่เด้
อืม
เละนะมัน อ๋อบ้านนี้เอา
ครับ
นี่ละบนล่างเลย
บนล่างไม่ปปู
แม่นเท่าเก่า
โอ้บ่ต้องท่าโดนพี่น้องปู ให้เลย นะครับผม อืม วิ่งสามตัวเดียวปปู
เนี่ยสามตัวเดียว
มาท่านผู้ชม
บนล่าง
บ่มีแปดปปูมันเนี่ย
มันก็สิมีอะไรเนาะมันไปหาหนึ่งตัว
อ่าท่านผู้ชมเอานะครับหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วิ่งนะครับ อันนี้เป็นชุดบนล่างเลยนะปูนะ
บนล่างเลย
ครับ
เอาง่ายเลย
สามตัวเดียว ครับผม สามศูนย์สามเจ็ดสามสามสามห้า เอา
มันก็คือก็หลุดเอาหลุดตก
รูดสามติปู
แม่
อื
ตก
ม
กี่ก็หลุดเก่าของบบนั่น
รูดเก่าเนอะปู อืมได้บ่ปูเมื่อกี้เนี่ย
บ่ได้เลย
ครับ
ซื้อหาเก่า
ซื้อถ้าหาเก้าออกเก้าหา อันนี้ท่านผู้ชม
นี่พระเจ้าคือกันนะ
ของเก่านะครับผม แม่นอยู่ที่ปูถ้าติดบนติดล่างนี่นะปูนะ
แม่น
ครับผม นี่ของเก่าพี่น้อง ห้าเก้า
คำนำสูตรนี่บ่อยากพลาดหรอก
ครับผม
มันเอาเบียนไปเบียนมาสิ
อืม
คำนำแต่มันนี่บ่พลาดนี่
ถ้าน้ำจะสูตรนี่มันมาปู
แม่นำแต่สูตรนี่
ครับผม
ว่าหมู่เสือลองนำเบิ่ง
อืม
มัน
สามมาอีกบ่ปูงวดเนี่ย
มันแล่นตามมันกระแสไหลมันบ่เข้าท่า
เอ้าอันนี้อันนี้คือคนละสูตรบ่ปูเนี่ย
ใช่
นี่
เออสูตรบนอันยามันดอกยามันเอาอันเดียวนี่แหละเอาอันเดียวนี้
<laughs> อ่า อันนี้สูตรบนพี่น้องเอา
อืม
หาผู้ใดมักหาผู้ใดมักบน สูตรนี้คือหกหกศูนย์หกหนึ่งหกเก้าหกหกเจ็ดหกศูนย์แต่ว่าปูให้เอาสูตรนี้
แม่น
กับ
ธรรมดาตัวนี้มันสิสูตรล่างมันใส่เขาออกบนสองเทื่อหกสามกับอัน
อืม กับหาเก้าเนี่ย
ห้าเก้านี่
ค่ะ
กับ
เพราะนั้นมาล่างตลอด
กับปู
สี่คู่นี่ดิ
อืม
อืม
ปล่อย
สูตรนี้บ่เอา
บ่บ่เอานี่เอา
อ่า <laughs> ลมพัดพอดีเห็นพี่น้อง
มันหลายเลยกับเจ้านั่น
อืม บ่อยากให้หลายตัวที่ปู
อืมเนี่ยเจ้า
อืม
เบิ่งมันเข้าเจ้าไปก็เอาแต่สูตร
สามตัวมาสองตัว
นำมึงจะสองตัว
เอาศูนย์หกศูนย์หกศูนย์หกศูนย์สองหก
แม่
เอาแต่ติดศูนย์มีแต่สามศูนย์นี่ปู
เออ
ครับ
ยามัน
อืม
ถ้าชุดสองจะติดอยู่
อืม
อืม
หกศูนย์
มัน
ถ้าชุดนี้ก็จะติดหกศูนย์
ค่ะ
<coughs>
มาติดทั้งหกติดทั้งศูนย์พี่น้อง
เอาได้ค่าหนึ่งแล้วว่าอย่างนี้ก็ได้
ครับผมผู้ใดมักมักบนตรงๆคือสูตรนี้นะพี่น้องเด้อ
ค่านี้
นะครับอันนี้ชุดบนตรงๆ
บ่ ข้างบนตรงรถแท้ๆแล้วมันหก
เป็นหกติปู
หกตัวเดียว
อืม
นะ แต่อย่าสิเว้าหลายเด้ออ่านแล้วก็เจ้างง
อ่ะพี่น้อง แคปเอาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้ผู้ใดอยากได้ตัวนี้แคปเอานะครับแต่ว่าปูว่าให้ลง
หลายเด้อ
เอ้าอันนี้คือบ่มีสามตัวละปูงวดนี่
บ่มีบ่ใส่บ่ใส่คำใส่สามตัวมันก็
บ่มี อืม
บ่อยากใส่ดอกสี่สามศูนย์เท่านั้นล่ะ
เอาจะเป็นสี่สามศูนย์นี่บ่ปู
อืมแต่ เลขบ่ได้ดึงอันนั้นได้ใส่ซื่อๆได้คำว่านะ
ครับ อืม
อย่าเอาสองตัวนั่นแหละซะก่อน
เอาแค่สองตัวเป็นบนล่าง
แม่ แม่นั้นมันเข้าเพิ่นจักเทื่อสองเทื่อก่อน
ครับปู ให้มันเข้านั่นก็เนาะปูเนาะ
อืมพิ อืมพิจารณามัน
อืม
มันซื้อง่ายคืออันนั้นนะสามคู่นี่
อ่ะนี่ นี่กันปูให้เป็นบนล่างนี่ก็
นี่คือบนล่างนี่แหละสูตรเดียวกันเลยนี่นะเออ
สูตรเดียวกันบ่ปู
คันตัดออกก็ตัดสามสามนี่ออกก็มันตัดบ่ได้แล้วมันสูตรนี้เป็นสูตรล่าง
อืม ครับ
ตัดสามสามออกบ่ได้ดิ
ครับปู อืม
เป็นออกสามสามล่างมันเป็นหยัง
ครับผม ครับ
มันมาบนสองเทื่อนี่ออกมา
อืม อืมให้แค่นี้พี่น้อง
อืมเอาละ
นะครับบ่าวเฒ่าจะลงให้แค่ชุดนี้แต่ว่าถ้าผู้ใด
อืม
มักชุดนี้ก็แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้ออันนี้บนอย่างเดียว นะครับวิ่งบนถ้าผู้ใดมักบนอย่างเดียวคือหก
อืม
เจ็ดหกศูนย์หกศูนย์หกหนึ่ง
อืม
หกเก้าและก็หกหกอันนี้คือบนอย่างเดียวแต่ว่าปูว่า
บ่
บอลงชุดนี้
บ่ลงแล้ว
ให้ลงชุดนี้เป็นบนล่างเพราะว่าชุดนี้เข้ามาสองงวดแล้ว
อืม อืม
นะครับคือไปบนไปล่างที่จริงสูตรนี้เป็นล่างมันบ่ปูแต่วันไปบนสองรอบแล้ว
แม่น สองรอบนะ
อ่าปูแล้วเห็นเป็นบนล่างไปเลย
ปีหกเจ็ดมานี่เขาลังมาตลอดทั้งว่าเราบ่ได้มันแล่นนำ
ครับผม อืม นะครับเดี๋ยวเบาเท่าจะเขียนให้นะพี่น้องเนาะ
อืม
อืม
ปล่อยตัวเลขแล้วฝันดีบ่เจ้าค่ะปู่
หือ
ฝันดีบ่เจ้าค่ะ
โอ้ยฝันนี่จะชั่วมาเว้าแล้วมันฝันบ่ดี
<laughs>
<laughs>
เออ
เจ้าฝันน่ะมันก็เข้าอยู่เลยบ่เอาสิ
ครับปู
ค่ะ <chuckles>
<laughs> เก้าห้าศูนย์บ่เจ้าฝันก็ได้เฮ็ดจังได
หมดก่อนผลปูผลฟันผลฟันได้เจ็ดแปดห้า
เจ็ด เจ็ดแปดห้า ค่ะ
เออ
ครับผม
อืม
ออกเก้าห้า
แม่นอืม
ผู้ลางคนมันก็ตีเป็นอัน
ติดปิดนั่น
เก้าแปดห้าอยู่ค่ะ
อืม
อันเนี้ยเป็นวิ่งบนล่างเลยติปู
วิ่นบงลางโลด
วิ่งสาม
แม่น เลขมันถือแล้วล่ะบนถือคู่หนึ่ง
ปูว่านะครับ อืม
อืม
ตามสถิติมันนะถือ
สามศูนย์ สามเจ็ด
เลขสี่คู่นี่สิถือมากคู่เสือคู่เสือ
ค่ะ
อืม
สามสาม สามห้านะครับท่านผู้ชม อันนี้
ออกบนหกสามกับนี่แหละออกบนนะการมันออกล่างมัน
สามตัว มาสองตัว
ค่ะ โอ้ไม่ต้องกลับ
อืม
ตรงๆเลยบอกว่า
เลขตัวนี้ใส่สูตรบนพุ่น
เน้นล่าง
ครับปู
ค่ะ
เลขตัวนั้นก็ได้แต่ศูนย์อยู่นี่
อืม ศูนย์ติดแต่ติดแต่นี่เนาะปูเนาะติดแต่สาม
เออ เออ เมื่อกี้นี่ก็มาดิเมื่อกี้นี่ก็มาตัวไหน
ครับ
มาตัวหนึ่งเนี่ย
เน้น สามศูนย์กับสามห้านะครับวงตัวไหนปูสามศูนย์นี่บอกปู
แม่นแม่นตัวนี้ละกิน
สามห้าเลยปู
สามมาก็ซ้อกันละ
ซ้ำกัน
อืม
อ่าท่านผู้ชม นะครับอันนี้ปูว่าสามตัว มาสองตัวเอาแต่ว่าบติดชุดนี้แต่ว่าติดชุดนี้เนาะปูเนาะ
อืม
ติดชุดนี้หกศูนย์
มันก็ไปทางอื่น
หกศูนย์หกหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
มันก็มาเทื่อละตัวได้เดี๋ยวนี้
ครับผมอืม เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องถ้าใครชอบนี่ครับชุดบน อันนี้เป็นบนอย่างเดียวแต่ว่าปูบะหิลง
แม่นบ่
สามตัวเจ็ดหกศูนย์หกศูนย์หกหนึ่งหกเก้าหกหก
ซื้อยาก อืมซื้อยาก
ปูว่าชุดนี้
หลายตัว
ชุดล่างนี่มันมาทั้งบนทั้งล่าง
มาทางบน
ปูเลยเห็นลงชุดนี้ท่านผู้ชม นะครับ
อันนั้นบนอย่างเดียวตัวนั้นมาอย่าง
อ่า อืมนะครับท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวบอเท่าเจ็ดเอาของเก่าให้เบิ่งของเก่ากับของใหม่นี่
อืมสูตรนี้ละนี่นี่
สูตรนี้อ่าสูตรนี้ปูว่าไปบนสอง
<coughs> ตั้งแต่ปีหกเจ็ดมาบ่ได้เคยพลาด
สองงวดแล้ว ครับผม
มันมา
อืม
เอาพลาดจับหกสามมันขึ้นบนหกสามกับห้าเก้านี่
ครับ
แปดเก้ากับอันพวกนะฮะมาล่างอยู่ตลอดก็สิว่าสูตรล่าง
อืม ครับ สามตัวนี่บ่จับให้ที่ปู
บ่
สามตัวคันมักคือสี่สามศูนย์บ่ปูเอาสี่สามศูนย์ท่านผู้ชม
แม่นแม่นสี่สามศูนย์ เจ้าใส่ก็ใส่หากแต่อย่าไปขยับ
อย่าไปขยับมาปู
อืมเป็นหลักร้อยหลักร้อยรถนะ
อ่ะนี่ครับ
แม่น
บ่ขยับปูว่า
บ่ขยับ
อืม คือว่าถ้าสี่สามตัดสองตัวมันออกแล้วก็คือจะบ่มาเนาะปูเนาะ
บ่อืม
ถ้าสี่ศูนย์ได้ได้บ่ปู
บ่บ่บ่
สี่ศูนย์ก็บ่ได้
บ่ให้ตัดว่าให้เป็นหลักให้เป็นหลักร้อยเลย
บ่ให้ตัด อ่าปูบ่ให้ตัดได้อพี่น้องเด้ออืมสี่ก็คืออยู่หลักร้อย นะครับเพราะว่าปูบ่ได้เขียนปูว่าถ้ามักสามตัวคือสี่สามศูนย์
แม่น
อืม
นั่นก็บ่ให้ตัดให้อันนั้นเนาะเท่านั้นละเลข
สี่คู่เท่านั้นเนาะปูเนาะโอ
อืม ให้นัก้ล่างไว้เลย
อ่า
ว่าง่ายไป เลข
<laughs>
เอาส่วนมากมันเป็นเลขเลขล่างมันเป็นเลขบนสองเทื่อนี่เท่านั้น
ครับผม
อืม
ให้นักลาง
เออแล้วเลขบ่ต้องกลับเลย
ครับปู
บ่กลับบ่กลับเลข
ไม่ต้องกลับนะครับสามศูนย์สามเจ็ดสามสามสามห้าปูว่าผู้ใดอยากตัดสามสามออกก็ตัดไป
แม่ บ่มากลับ
ที่จริงจะได้แค่สามคู่ครึ่งงวดที่แล้ว
อืม
นี่ที่จริงจะได้แค่สามคู่ ปูว่าล่างไปบนก็เลยให้ชุดนี้เป็นบนล่างไปเลย
แม่นแม่นบนล่างบนเล่นยาก
นะครับ ถ้าชุดบนอย่างเดียววิ่งหกได้อพี่น้องเด้อเจ็ดหกศูนย์หกศูนย์หกหนึ่งหกเก้าหกหก อ่าเพราะว่าปูไปให้เขียนเบ้าเท่ากับบ่เขียนให้นี่
อืม
แคปเอาผู้ใดอยากได้ อ่าบนอย่างเดียวแคปเอาเด้อพี่น้องเด้อปูว่าบ่ต้องเขียนเพราะว่าปูให้ชุดนี้แต่ชุดนี้นะครับบ่าวเฒ่าไทยให้เบิ่งถ้าผู้ใดมักบนอย่างเดียว นะครับท่านผู้ชมอ่ะ ขอกราบขอบคุณขอบคุณปูพี่น้อง นะครับผม สาธุเนาะปูเนาะให้ได้เฮงๆ ให้ได้โชคด้วยพี่น้องเด้อนะครับพอกันคลิปหน้าแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ
มันก็ โดนเสียดหน้าเสียดหลังไป
สาธุขอบปูล่มแห้งบ่ปู
โอ้ ล่มมาเลยล่มที่ฝุ่น
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขสุขคนเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ